ฮัลโหลสวัสดีครับใครเอ่ย อ้าวน้องเบลล่าจ๊ะ ถึงกองถ่ายแล้วเหรอ แต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย <laughs> นี่พี่อยู่ในเมืองอยุธยาแล้วเนี่ยไม่ได้มาตั้งหลายปีจำทางไม่ได้เลยอะ รู้อย่างนี้นั่งรถตู้มาก็ดีจะได้หลับมาตลอดทาง นี่ตัวประกอบเขาจะเดินข้ามถนนกันเลยเนี่ย <laughs> พี่ครับพี่ไปกองถ่ายด้วยกันไหมครับ อะไรวะ พูดด้วยก็ไม่ยอมพูด เอ่อเท่านี้ก่อนนะจ๊ะยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันที่กองถ่ายบ๊ายบาย อ้าวเฮ้ยพี่ ทำไมพี่เดินเร็วจังอะครับ <laughs> แล้วกองถ่ายเข้าไปในซอยนี้ใช่ไหมครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่คือว่า ผมมาถึงกองถ่ายแล้วครับ แต่ว่าไม่เห็นมีใครเลยครับพี่ เจอแค่ตัวประกอบหน้าปากทางเข้าเท่านั้นเองครับ ก็ขับมาตาม จี พี เอส นะครับพี่นี่เข้าซอยมาลึกเลยครับ ว่าไงนะครับพี่ กองถ่ายเข้าซอยมาลึกเหรอครับ อ๋อ เข้าซอยผิดเหรอครับ ต้องเลยไปอีกสามถึงสี่ซอย โอเคครับพี่ มีป้ายบอกทางเข้านะครับ ครับผม อีกประมาณสัก สามนาทีถึงครับพี่รับรองได้ครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับ
ท่านเจ้าคุณกลับมาแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วเจ้าค่ะคุณอา ท่านอยู่ที่หอพระเจ้าค่ะ
บุษบา มาดูหน้าหลานเจ้านี่ น่าเกลียดน่าชังเสียจริง
กราบคุณพี่ศรีเจ้าค่ะ
บุษบา กลับมาคราวนี้โตขึ้นเป็นกองแน่
ดูสิ ยิ้มให้อาเจ้าด้วย ราวกับว่ารู้จักกันมาก่อน เลี้ยงง่ายใช่ไหมจ๊ะแม่ศรี
เจ้าค่ะ เป็นเด็กอารมณ์ดี แต่ช่างกินซะเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กโยเยเลยเจ้าค่ะ
อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เพิ่งมาถึงเมื่อครู่เจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
<laughs> เจ้ามีหลานแล้วนะบุษบา เจ้าไม่ใช่เด็กเล็กที่สุดในเรือนอีกต่อไปละ ขอให้เจ้ารัก และเมตตาหลานเจ้าให้มากๆนะ เพราะหลานชายเจ้า จะเป็นผู้สืบสกุลของเราในภายภาคหน้า
เจ้าค่ะ เจ้าคุณพ่อ
บุษบา ไปเล่นกับลูกจันทร์ข้างล่างไป ดูสิ ลูกจันทร์มองเจ้า อย่างกับว่าอยากจะเล่นด้วยใจจะขาด จริงไหมลูกจันทร์
จริงเจ้าค่ะ คุณจอมเจ้าขา คุณเจ้าขาทำไมกลับเรือนมาคราวนี้ คุณเจ้าขาของลูกจันดูหม่นดูหมอง ไม่รื่นเริงบันเทิงใจเหมือนทุกครั้งล่ะเจ้าค่ะ ป่วยไข้หรือเปล่าเจ้าคะ หรือว่าคุณเจ้าขาไม่สบายใจเรื่องอะไร ใครหน้าไหนมันมาพูดจาพาทีทำให้คุณเจ้าขาของลูกจันขุ่นข้องหมองใจ ลูกจันได้ตามไปตบมันนั่งทับมันให้แบนแต่แต่แป้งโรตีของแขกที่หน้าหัวรอไปเลย ใครหรือเจ้าคะคุณเจ้าขาที่ทำให้คุณเจ้าขาไม่สบายใจ
ไม่มีอะไรหรอกลูกจันทร์ ฉันสบายดี ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ แล้วก็ไม่ได้มีใครมาเจรจาพาทีทำให้ฉันไม่สบายใจแต่กระไรเลย
ถ้าอย่างนั้นเหตุใดคุณเจ้าขาของลูกจันจึงมีอาการซึมเศร้าเหงาซวงเช่นนี้ล่ะเจ้าคะ หรือว่าคุณเจ้าขาของลูกจันกำลังจะมี
มีอะไรหรือลูกจันทร์
กำลังจะมีความรัก <laughs>
ลูกจันก็พูดไปเรื่อย
จริงๆนะเจ้าคะลูกจันเคยเห็นพี่กฐินลูกคนครัวมันมีอาการซึมซึมเศร้าเศร้างานการทำไม่ได้มืออ่อนตีนอ่อนใครๆก็คิดว่าพี่กฐินมันป่วยมันไข้ พอไถ่พอถามเอาความจริงๆก็รู้ว่าพี่กฐินมันแอบหลงรักอาตีลูกเฒ่าแก่ขายของชำที่ข้างบ้าน คุณเจ้าขาของลูกจันแอบไปรักใครบ้างหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกจัน ฉันเคยแต่ได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราสุขใจไม่ใช่หรือ
ไม่จริงหรอกเจ้าค่ะลูกจันเคยได้ยินพระท่านเทศว่าความรักทำให้เกิดทุกข์จริงๆนะเจ้าค่ะ
แล้วนี่ทางฝ่ายใน รู้เรื่องสงครามมาแล้วหรือยังคุณจอม
พระกำนันนารีสังได้ทูลองค์สมเด็จไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเจ้าค่ะ ป่านนี้ คงป่าประกาศไปทั่วทุกตำหนักแล้ว
แล้วสมเด็จท่าน ทรงคิดยังไงกับเรื่องนี้
ท่านก็ทรงเป็นห่วงบ้านเมือง ทรงเป็นห่วงพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ทรงเป็นห่วงเจ้าคุณพี่เจ้าค่ะ
กราบคุณอาขอรับ
จ้ะไกล
ขุนศึกของเรา มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันแล้วขอรับเจ้าคุณพ่อ
ศิษย์รักของข้าทุกคน พวกเราจะต้องเร่งมันฝึกฝนยุทธวิธี ให้แก่กล้ามากขึ้นไปอีก เพื่อรับศึกหนัก ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ พระเจ้าอลองพญา กำลังกรีธาทัพเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาบ้านของเรา พ่อนับว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเจ้าทุกคนจะได้สำแดงฝีมือในเชิงยุทธ ที่พวกเจ้าต่างมันฝึกฝนกันมาอย่างเชี่ยวชาญ เพื่อปกป้องพระนคร ขอให้พวกเจ้าทุกคน จงเตรียมกายเตรียมใจ เตรียมพลังให้พร้อม ทั้งสติและปัญญาเพื่อรักษากรุงศรีอยุธยา และอาณาประชาราษฎร์และพร้อมจะพลีชีวิต ถวายต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และราชบัลลังก์
ศึกสงครามนี่เองที่ทำให้คุณเจ้าขาของลูกจันทร์ไม่สบายใจ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเลยนะเจ้าคะ ถ้าข้าศึกบุกเข้ามาลูกจันทร์จะขอเป็นโล่ป้องกันคุณเจ้าขาให้พ้นภัยเองคอยดูสิใครหน้าไหนจะมาทำร้ายคุณเจ้าขาของลูกจันทร์ได้